ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราด ทำการส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการ กฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกับดิฉันอาทิตยาเลียงศักดิ์ในรายการกฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรมในเย็นวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตราด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นความรู้คู่ความสุขนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่รับชมและรับฟังผ่านทางเพจ Facebook Live ของสวทตราดด้วยนะคะ วันนี้ก็คิวของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะท่านผู้ฟังนะคะก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าศาลเยาวชนนะคะมีอำนาจหน้าที่ที่พิจารณาพิพากษาคดีอาญาที่เกี่ยวกับเด็กหรือเยาวชนนะคะกระทำความผิดแล้วก็รวมถึงคดีแพ่งนะคะที่เกี่ยวกับคดีครอบครัวนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะ ท่านเอกลินหนุนภักดีค่ะให้เกียรติมาดำเนินรายการในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับนะครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านนะครับผมเอกลินหนุนภักดีนะครับก็เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดจริงๆแล้วผมมีความตั้งใจที่จะมาออกรายการวิทยุกฎหมายใกล้ตัวนะครับรอบรั้วศาลยุติธรรมอยู่หลายครั้งแล้วแต่เนื่องจากว่าภารกิจนะครับสำคัญอยู่หลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดทำโครงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงศาลนะครับจึงไม่ค่อยมีโอกาสในวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับและรวมทั้งวันนี้ยังมีแขกพิเศษอีกหนึ่งท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ทางท่านคุณอาทิตยานะครับนะเป็นคนแนะนำนะครับนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะ อยู่กับเราในวันนี้ด้วยค่ะก็ซึ่งสาระความรู้ที่เรานำที่เราจะนำมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้นะคะก็จะขอเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนะคะก็ขอนำประสบการณ์นะคะครั้งหนึ่งเมื่อวัยเยาว์ของพี่ไอซ์นะคะที่ได้เคยทำผิดพลาดไปนะคะมาบอกเล่าเป็นเรื่องราวสอนใจให้กับน้องๆนะคะรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะขอเชิญพี่ไอซ์แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมฐานันดรอวยพรสวัสดิ์หรือว่าไอซ์ครับ
ไอตอนนี้ไอตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ครับ
ยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
และขณะที่ไอซ์กระทำความผิดเนี่ยจำได้ไหม จะอายุประมาณเท่าไหร่
น่าจะช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด
แต่ที่ดูจากคำพิพากษานี่มันประมาณสักสิบสี่ปีเศษที่ดูจากตัวคำตัวคำพิพากษานะ
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
อืม
นะฮะนะ ไออาจจะจำคาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะฮะ
อืมครับ
นะครับแล้ว
นานมากแล้วครับ
อ่า
อืม
นะครับอันนี้อยากจะถามไอซ์นิดนึงนะครับนะขณะนั้นที่ว่าไอซ์อายุประมาณสักอาจสักสิบห้านะฮะนะนะไอซ์ไปกระทำผิดเรื่องอะไรนะครับพอพอจำได้ไหมฮะ
เอ
อืม่
อ ช่วงตอนนั้นผมกระทำความผิดโดนคโดนคดีพยายามร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นครับ
อ่า
ก็คือ
คือ
มีมีเพื่อนอีกสองคนที่ที่โดนคดีนี้ด้วยกันครับ
อืม คือถ้าผมดูจากตัวเอกสารเนี่ยนะครับ คือว่าเป็นคดีนี้นะครับ มันเกิดขึ้นที่ศาลจังหวัดจันทจันทบุรีแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวนะครับ เหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ก็ เหตุการณ์ผมจะสรุปย่อๆให้แล้วกันนะครับ ก็คือว่าทางน้องไอซ์นะฮะน่าจะไปกับเพื่อนนะครับ ประมาณสักอีกสัก สามสี่ คนนะครับนะฮะ ไปที่หน้าโรงเรียนนะ
หน้าโรงเรียนสตรีมารดาใช่ครับ
ถูกถูกต้องนะ อ่า ถูกต้องนะครับนะฮะ แล้วก็อาจจะมีอาการมึนเมา
มีอาการมึนเมาแล้วก็ แล้วก็ขาดสติครับ แล้วก็ มีพี่รปภ เดินมาเตือนผม แต่ผมอะจำไม่ได้ เขาก็เลยหรือหรือว่าโต้ตอบอะไรไปเนี่ย ตัวเองอะจำไม่ได้ครับ จำภาพได้แค่ว่าพี่รปภคนเนี้ยเขาตบหน้าผม
อืม
ตบหน้าผมแล้วผมก็ กลับมาบอกเพื่อน ว่าว่าพี่คนเนี้ยเขาตบหน้าผม ผมกับเพื่อนก็เลยก็เลยแบบก็เลย ไปทำร้ายเขา
ก็คือไอซ์ก็เป็นหนึ่งในตัวผู้ต้องหานะที่ไปร่วมใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ขณะนั้นคือได้ดูจากคำฟ้องเนี่ยนะครับ ก็คือว่าไอซ์เขาแค่เพียงแต่ชกต่อยนะครับ แต่มีเพื่อนเขาเนี่ยนะครับ ประมาณสองคนนะครับนะฮะ ได้ใช้อาวุธมีดเนี่ยนะฮะฟันทำร้ายตัวผู้เสียหายนะครับ ได้รับบาดเจ็บนะฮะ บริเวณด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรง ตรงศีรษะ
ศีรษะครับใช่
นะฮะนะครับ อ่า ก็คือทำให้ผู้เสียหายเขาบาดเจ็บนะฮะ ถึงขนาดที่เขาต้องพักรักษาตัวอาจจะเกิน ยี่สิบเอ็ด วันอะไรนะครับ ซึ่งมันเป็นไปเข้าเงื่อนไขของคำว่าถ้าร่วมกันนะฮะ ในข้อหา พยายามฆ่านะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด ประกอบมาตรา แปดสิบ นะฮะ แล้วขณะนั้น ไอซ์ก็จะถูกส่งตัวไปที่ ตอนแล้วระหว่างการพิจารณาคดี ส่งไปที่สถานพินิจถูกต้องไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
อยู่จันทบุรีก่อน อยู่จันทบุรีช่วงประมาณ หนึ่งถึงสองเดือนครับ แล้วก็ แล้วก็คุณพ่อมาประกันตัวครับ
คือผมสรุปให้นิดนึงนะฮะ คือจริงๆแล้วอ่ะเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ มันเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ มูลคดีความผิดเกิดที่ไหนเนี่ยนะครับนะฮะ เราจะก็จะดำเนินคดีที่จังหวัดนั้นนะครับนะฮะ แต่ขณะนี้นะครับไอซ์เขาได้มาตั้งรกรากโดยมีภรรยานะครับนะฮะ อยู่ที่เป็นคนจังหวัดตราดถูกไหม
ตราดใช่ครับ
นะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ทำอะไร เอาประกอบอาชีพก่อน
ปัจจุบันนี้ผมเปิดร้านตัดผมครับ อยู่ที่จังหวัดตราด
ชื่อร้าน
ชื่อร้านคูคัทแฮร์สตูดิโอครับ
น่าเชื่อว่าทาง ผู้ชมและผู้ฟังก็น่าจะพบเห็นนะฮะ ตั้งอยู่ที่ไหนร้าน
ร้านอยู่ถนนท่าเรือครับ ตรงข้ามกับสหกรณ์ท่าเรือ
ผมก็เป็นหนึ่งของลูกค้าซึ่งไปตัดผมที่ร้านของน้องไอซ์เขาแล้วก็ได้
ครับ
เอ่อพบกับไอซ์แล้วก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็เห็นว่าเอ่อไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันน่าจะเป็นเอ่อแชร์ประสบการณ์ให้กับทางน้องๆเยาวชนนะครับ รวมทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับนะฮะให้ระมัดระวังไม่ให้น้องๆเนี่ยไปกระทำความผิด หรือเมื่อกระทำความผิดแล้วเนี่ยนะครับทางศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจังหวัดใดนะครับ ก็พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงนะครับ ให้น้องๆเนี่ยนะครับให้กลับมาสู่สังคมได้ เหมือนกรณีของตัวของไอซ์เช่นกันนะครับนะฮะซึ่งเขาก็ถูกเอ่อเข้าไปอยู่ในศูนย์ฝึก ถ้าเราเรียกกันง่ายๆ ถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยศูนย์ฝึกนี่ก็คือคุกของเอ่อที่เราจะควบคุมเด็กหรือเยาวชนที่กระทำความผิดนะครับนะฮะคือผมสรุปให้ง่ายๆก่อนนะครับนะฮะแล้วก็เอ่อส่วนหนึ่งก็คือว่าขั้นตอนแรกคือระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ยเอ่อทางน้องไอซ์ก็จะถูกควบคุมอยู่ที่ทางสถานพินิจอยู่สักช่วงหนึ่งนะครับ แต่ทางผู้ปกครองของน้องไอซ์ก็ได้มาประกันตัวไป
ใช่ครับ
นะครับ แล้วระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ยนะครับเอ่อไอซ์ต่อสู้คดีใช่ไหม
ผม ใช่ครับ ผมต่อสู้คดี ผมปฏิเสธครับ
อ่าเนื่องจากปฏิเสธเพราะ
เนื่องจาก เพราะว่าผมโดนตบหน้าแล้ว ผมกลับไปหาเพื่อนแล้ว แต่ผมไม่ได้ แต่ผมไม่ได้ไปในเหตุการณ์นั้น แต่เป็นเพื่อนผมที่ไป
อ่านะฮะ
ก็เลย
อ่าเชิญครับ
ก็เลย เลยมารู้จากเพื่อนอีกทีหนึ่งครับว่า ว่าได้ไปทำร้ายพี่ รปภ. คนนี้แล้ว
อืม
อืม
ใช่
คือสรุปแล้วคือไอซ์เป็นคนต้นเรื่อง
ใช่ครับ ผมเป็นคนต้นเรื่อง
นะฮะเนี่ยพอเห็นไหมครับเป็นคนต้นเรื่องแต่ไอซ์บอกว่ามันคนละเหตุการณ์ขั้นตอนกันเลยนะครับอันนี้จะอาจจะเป็นเรื่องของความผิดพลาดของตัวขบวนการยุติธรรมนะครับแต่ไอซ์ก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนต้นเรื่องแน่นอนนะฮะแล้วก็แต่ไอซ์ก็เพียงแต่ว่าตามคำบรรยายของฟ้องที่เขาฟ้องมาเนี่ยไอซ์เพียงแต่ชกต่อยร่วมกับตัวเพื่อนเขาซึ่งเอ่อเพื่อนเขาเป็นจำเลยที่สองที่สามเนี่ยได้ใช้อาวุธมีดและในความเป็นจริงซึ่งไอซ์เนี่ยมาให้เอ่อพูดคุยกับทางเอ่อผู้เอ่อผู้ผู้ผู้ฟังและผู้ชมวันนี้นะครับนะฮะไอซ์บอกว่าในขณะที่เขาไปร่วมทำร้ายตัวเอ่อผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับแต่พอมาพอมาปุ๊บตัวคำฟ้องก็เขาก็เลยเอาตัวต้นเรื่องเข้ามาอยู่ในอยู่ในอยู่อยู่ในคดีด้วยนะครับซึ่งเกิดขึ้นได้นะฮะนะครับนะฮะเห็นไหมครับความผิดพลาดตัวนี้นะครับมันทำให้คือน้องไอซ์เนี่ยนะครับต้องต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์ฝึกนะครับแล้วต้องไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่น้องไอซ์สามารถที่จะกลับออกมาแล้วก็สามารถที่จะกลับตนออกมาเป็นคนดีได้นะครับก็จะถามต่อไปว่าแล้วสุดท้ายแล้วศาลเขาตัดสินคดียังไงมีคำพิพากษา
ศาลตัดสินให้ผมอยู่สถานพินิจ สอง ปี สอง ปีถ้วนครับ แต่ว่าคู่คดีกันหรือว่าเพื่อนกันเนี่ยโดน สอง ปี หก เดือนกับ สาม ปี
อืมก็คือว่า
คนที่ฟันจะโดน สาม ปี
อ่าก็คือเพื่อนจะโดนมากกว่า
มากกว่า ใช่ครับ
นะครับถ้าผมดูจากตัวคำพิพากษาตัวจริงซึ่งคัดมาเนี่ยนะครับนะฮะก็คือว่าทางศาลเนี่ยครับเอ่อเยาวชนและครอบครัวจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับเขาก็พิพากษาให้ไอซ์ซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับนะฮะ ก็ถูกส่งไปที่ศูนย์ฝึกนะครับ ตามที่ไอซ์เขาบอกกันนะครับนะฮะก็คือว่าประมาณสองปี
สองปีครับ
นะฮะแล้วก็จากที่ว่าสองปีเนี่ยเขายังมีเงื่อนไขอีกตัวนึงที่ที่ที่สำคัญ คือเขาให้ไอซ์เนี่ยฝึกอบรมทางวิชาชีพด้วยไหม
ใช่ครับ
ไม่น้อยกว่าสองหลักสูตร
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันอันอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ แล้วไอซ์เข้าไปในศูนย์ฝึกเนี่ยนะไอซ์ได้ไปฝึกอบรมไหมตามเงื่อนไขนี้ไหม
ก็ตั้งแต่ที่ที่ก้าวเท้าเข้าไปในศูนย์ฝึกจังหวัดระยองเนี่ยครับ ก็คือเข้าไปก็ยังเป็นแบบเป็นเป็นเยาวชนใหม่ เป็นนักโทษใหม่ ก็คือเขาก็จะมีมีศูนย์ฝึกให้หลายวิชาชีพครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดผมช่างเชื่อมไฟฟ้าเกษตร หรืออะไรกับต่างๆนานา ผมก็เลือกที่จะไปอยู่ไปเรียนไฟฟ้าครับ
อืม
ไปเรียนไฟฟ้าก่อนในในปีแรก
ปีแรกเรียนไฟฟ้านะจนจบหลักสูตร
เรียนไฟฟ้าครับ จนจบหลักสูตร
อ่าแล้วต่อไป
ก็เรียนไปเรื่อยๆครับ เรียนอยู่ไปเรียนไป คือมันเขาก็มีกิจกรรมให้ทำตลอดเวลาครับ ที่แบบที่ไม่ให้แบบเอ่อนักโทษเขาแบบว้าวุ่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จนจบหลักสูตรไฟฟ้า ผ่านไปได้ประมาณปีหนึ่งมั้งครับ แล้วก็ไปเรียนเรียนตัดผมต่อ เพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ข้างในครับ เขาชอบเขาเรียนตัดผมอยู่แล้ว แล้วก็ไปตัดผมกับเขาประจำจนจนแบบว่ารู้สึกว่าเราอยากอยากตัดมั่งครับ
อืม
ก็เลยไปเรียนจบจบเอ่อไฟฟ้าเสร็จก็ไปเรียนตัดผมต่อ
จนจบหลักสูตรที่สอง
จนจบ
แล้วได้มีไปเรียนหลักสูตรอื่นอีกไหมเขาบอกไม่น้อยกว่าสองหลักสูตรแสดงว่าอาจจะเรียนหลักสูตรที่สามหลักสูตรที่สี่หลักสูตรที่ห้าก็ได้
ใช่ครับ แล้วแล้วแต่ระยะเวลาของโทษครับ
อ๋อตอนนี้คือเราเราแค่สองสองปีขั้นต่ำสองปีใช่ไหมก็เลยเรียนได้แค่สองหลักสูตร
คือ ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ่าแล้วหลังจากที่ออกจากศูนย์ฝึกมาแล้วเนี่ยเราได้มาประกอบอาชีพอะไร
เอ่อก็ยังทำงานอยู่ครับก็คือหลังจากหลังจากที่ออกจากศูนย์ฝึกก็ยังในช่วงที่ก่อนจะออกอะครับจะมีช่วงที่เขามีโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยของของเยาวชนนะครับคือเขาจะให้ไปทำงานตามตามโรงงานในในจังหวัดระยองจะมีนายจ้างมามาแบบมาเขาเรียกอะไรอะมาเอานักโทษที่ใกล้จะปล่อยไปทำงานด้วยก็คือมีค่าแรงให้มีเบี้ยเลี้ยงให้ต่างๆนานาก็ยังทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ช่วงหนึ่งก่อน
อ่าแล้วไอ้ก็ได้ไปทำงานกับทางตัวนายจ้างที่เขามามามารับตัวไปแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงถึงว่ามาเปิดร้านเนี่ยฮะมาเปิดร้านที่ปัจจุบันเนี่ยฮะหรือก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยไอ้ไปทำอะไรต่อไปเออ
ใช่ใช่ ใช่ครับ เอ่อทำงานอยู่ในทำงานทำงานเกือบเกือบสิบปีเหมือนกันครับประมาณเจ็ดถึงแปดปีเป็นลูกจ้างเขาไปก่อนทำงานบริษัททั่วไปครับจนรู้สึกว่าเบื่องานประจำครับ
อืม
เบื่องานประจำแล้วก็เลยเริ่มเริ่มคิดที่อยากจะเรียนกลับไปเรียนตัดผมเพราะว่าเราก็มีพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
อืม
ครับ
ก็ก็ได้ไปเรียนอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่จังหวัดจันทบุรีเหมือนกันแต่ว่าด้วยด้วยด้วยรายได้ครับด้วยรายได้ไม่พอด้วยเราต้องไปเรียนแล้วเราจะขาดรายได้อย่างเงี้ยครับมันมันไม่มีรายได้เข้ามาเลยต้องหยุดการเรียนแล้วก็กลับไปทำงานต่ออีก
อืม อืม
เพื่อให้เราแบบมีรายได้จุนเจือตัวเองอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วตอนนั้นที่เรามาฝึกเอ่อตัดผมเนี่ยเราก็ฝึกที่ตราดไหมหรือว่าฝึกฝึกที่จังหวัดจันทบุรี
จังหวัดจันทบุรีช่วงหนึ่งก่อนแล้วก็มาพอทำงานแล้วก็มามามาเจอกับแฟนคนนี้ครับแฟนคนปัจจุบัน
อ๋อ
อืม
ก็มาอยู่ตราดมาหางานทำที่ตราดก่อนนะครับตอนมาอยู่ตราดใหม่ๆมาทำงานตามห้างครับทำงานแมคโครทำงานติดเน็ตบ้านของทรูอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อืม
ทำไปเรื่อยจนจนรู้สึกว่าค่าแรงมันไม่พอครับค่าแรงมันได้น้อยแบบแปดเก้าพันอย่างเงี้ยครับเราอยู่จันทบุรีเรายังได้แบบหมื่นสองหมื่นสามหมื่น จนจะกลับจันทบุรีครับแต่ในระหว่างที่ทำงานที่ตราดเนี่ยก็ยังก็ไปเป็นลูกค้าตัดผมอยู่ร้านหนึ่งซึ่งแฟนแฟนเขารู้จักแหละครับกับร้านนี้
ครับ
ก็คิดในใจว่าจะไปขอเขาเรียนตัดผม
ครับ
ก็ไปตัดผมครั้งสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจถามเขาว่าพี่เขาพี่สอนตัดผมไหมครับคือคือผมสนใจที่จะเรียนตัดผม
อืม
พี่เขาก็ว่าเขารับสอน
อืม
เขาก็มีมีค่าครูมีค่าเรียนเงี้ยครับอีกวันหนึ่งผมก็มาเลยไปเรียนตัดผมเลยครับ
แล้วพอมาเรียนตัดผมแล้วอยู่กับทางทางพี่เขานานไหม
นานครับประมาณสองปีได้ในช่วงที่เรียนแรกๆเนี่ยก็คือแฟน support ให้ก่อนครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันมาเรียนค่ากินค่าอะไรต่างๆอยู่ได้สักประมาณสองถึงสามเดือนพอเราในช่วงสองถึงสามเดือนเนี้ยครับก็คือเริ่มเริ่มตัดเป็นแล้วครับ
อืม
เริ่มมีลูกค้าประจำบ้างคนสองคนอย่างเงี้ยครับพี่เขาก็จะให้เบี้ยเลี้ยงแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์
อ๋ออย่างนั้นแสดงว่าไอ้พื้นฐานจากการที่เราได้เรียนหลักสูตรการตัดผมตอนที่อยู่ที่ศูนย์ฝึกเนี่ยมีส่วนสำคัญ
มีส่วนสำคัญครับเอามาใช้ได้
ใช่ไหมเพราะว่าเรามานี่คือสองสามเดือนเราสามารถที่จะมีลูกค้าตัดผมได้เลย
จริงๆใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเองครับผมตัดผมได้เลยเป็นเลยครับ
อื ม
อืม
เหมือนเหมือนมีพื้นฐานมาอยู่แล้วในเรื่องของการจับปัตเตอร์เลียนหรือว่าจับหวีอย่างเงี้ยครับมันแล้วเราบวกกับที่ชอบด้วยครับมีเป็นความชอบแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะอยากจะตัดผมเป็นเร็วๆด้วยเราก็ไปยืนดูเขาตัดเขาเปิดร้านเก้าโมงผมก็ไปตอนเก้าโมงก็ยืนดูเรียนรู้ไปทั้งวันจนเขาปิดร้านครับอยู่อย่างเงี้ยประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนอย่างเงี้ยครับก็เป็นเร็วมากมันซึมซับเร็วมาก
อืม
อ่าแล้วจุดเปลี่ยนยังไงที่ทำให้เรามาเปิดร้านของตนของตนเอง
ครับก็เลย คือเราก็ทำงานอยู่กับพี่พี่พี่คนเนี้ยครับอยู่ประมาณสักสองปี ก็เหมือนเขาไว้ใจเราครับ เขาก็มีมีแผนกันว่าเขาจะไปเปิดร้านที่ที่บ้านเขาที่จังหวัดจันทบุรีครับ ตรงนี้เขาก็เลยให้ผมทำต่อเลยครับ
อืม
คือเหมือนเขาก็สร้างฐานลูกค้าไว้ให้
อืม
ทำร้านไว้ให้ มีทิ้งอุปกรณ์ต่างๆบางอย่างไว้ให้
อืม
เราก็มาลงทุน แล้วก็เปิดร้านเป็นของตัวเอง
อ๋อ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะจะถามคำถามที่ย้อนกลับว่า แล้วเดิมที่ตกใจไหมที่เจ้าพนักงานตำรวจหรือว่าอัยการเขาฟ้องเราในข้อหาที่ร่วมกันร่วมกันพยายามฆ่า ซึ่งในขณะนั้นจริงๆเราอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยด้วยหรือแม้กระทั่งว่าเราแค่ไปชกต่อยแต่ทำไมเขาถึงตั้งข้อหานี้ นะ
จริงๆ คือตอนนั้นแทบจำไม่ได้หรือว่าแทบไม่รู้ดีกว่าครับ
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเอง
ยังเป็นเด็กอยู่
ทำอะไรอยู่ตอนนั้นครับ
อืม
อ๋อยังเป็นเด็กอยู่นะครับนี่ก็มีมีส่วนสำคัญนะครับการที่เป็นเด็กแล้วก็เป็นเยาวชนเนี่ยนะครับนะฮะถ้าและรวมทั้งไปเอ่อยุ่งกับสิ่งเอ่อมึนเมาหรือสิ่งเสพติดเนี่ยบางครั้งมันทำให้ตัวเด็กหรือเยาวชนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรู้ตนเองส่วนที่สำคัญที่สุดนะฮะท่านผู้ปกครองนะครับที่รับชมรับฟังอยู่นะครับจะต้องดูแลแล้วก็แนะนำนะฮะนะครับผมพยายามจะถามตรงที่ว่าท่านที่ผู้ฟังก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันที่รับผ่านมาได้ยังไงนะก็แล้วก็น้องเขา
ไม่
ถือว่าปัจจุบันถือว่า ก็มาเปิดร้านตัดผมนะฮะแล้วก็ร้านตัดผมเนี่ยลูกค้าเยอะไหมเพราะผมเห็นว่าผมต้องต้องจองคิวแล้วต้องโทรศัพท์ไปจองคิวนะฮะก็ถือว่าน่าจะประสบความสำเร็จอยู่ในระดับหนึ่งนะครับขอขอให้หน่อยว่าลูกค้าเยอะไหม
ลูกค้าเยอะครับ คือวัน
อืม
ในวันหนึ่งเนี่ยตัดผมเฉลี่ยแล้วเกือบ ยี่สิบ คนเลยครับ
โอ้โหเยอะนะถ้าพูดถึงนะฮะ
คือใช่ครับใช่ จริงๆ เมื่อก่อนก็ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ ตอนที่ทำร้านใหม่ๆ คือเฉลี่ยวันละ สิบ คน
อืม
คือลูกด้วยลูกค้าเก่าที่ที่พี่เขามีให้ แล้วก็เรามาสร้างตัวตนเราทีหลังครับ คือใส่ความเป็นเราเข้าไป คือ ไปเรียนเพิ่มเติมครับ ไปเรียนยืดทำสีดัดหรือว่าแฟชั่นต่างๆ เอามาทำให้กับลูกค้า แล้วก็ โฆษณาแบบผ่านโซเชียล เฟซบุ๊ก TikTok อย่างเงี้ยครับ คนเขาก็เห็นคลิปเขาก็มาตามคลิป
แล้ว
เลยเกิดเป็นการจองคิวตัดผมขึ้น
อืม
อ่าแล้วก็เชื่อว่าแล้วก็มาออกรายการวิทยุวันนี้นะฮะลูกค้าอาจจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับคราวนี้อยากจะให้
มา
ทางไอซ์ฝากถึงน้องๆอ่ะนะฮะรวมทั้งผู้ปกครองนะฮะที่เขารับชมหรือรับฟังอยู่นะครับว่าเมื่อเราเอ่อกระทำความผิดแล้วหรือแม้กระทั่งเราไม่ได้กระทำแต่มันเมื่อกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันมันส่งให้เรากลับไปว่าเข้าไปอยู่ในศูนย์ฝึกนะเราได้อะไรตรงนั้นมานะครับแล้วก็ควรจะแนะนำน้องๆเยาวชนอย่างไรนะครับเชิญครับนะ
เอ่อ สำหรับ สำหรับ วัยรุ่นหรือว่าเยาวชนที่ อยู่ที่อยู่ในช่วงแบบวัย สิบเจ็ด สิบแปด หรือว่าอย่างเงี้ยครับ ที่กำลังหลงผิดก็ดีหรือว่า หรือว่า เยาวชนที่ที่อยู่ในศูนย์ฝึกก็ดี ก็คืออยากจะแนะนำ พวกพวกสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยก็ไม่แนะนำหรือจะพูดยังไงผมพูดไม่ถูก
เช่นน้องๆว่าที่ว่าจะไปยุ่งกับยาเสพติดจะไปยุ่งกับสิ่งมึนเมาก็ต้องระมัดระวังถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
ด้วยครับก็คือแค่ลองให้รู้ก็พอแล้วครับไม่ต้องแบบไป ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับมันจะดีกว่า
อ่า ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อ่ะไม่มีนะนะครับนะฮะแล้วก็อย่างนั้นก่อนที่ไอซ์นะอยากจะฝากอะไรนะกับทางร้านก็ได้หรือว่าจะฝากอะไรที่จะเพิ่มเติมอะไรฮะลองแนะนำร้านว่ามันตั้งอยู่ที่ไหนนะฮะ
ก็ร้านตัดผมตั้งอยู่ที่ถนนท่าเรือครับตรงข้ามกับสหกรณ์ท่าเรือ แล้วก็ร้านจะมีเพจ Facebook ครับชื่อร้านครับว่า Cool Cut Hair Studio มีเพจ Facebook แล้วก็มีช่อง TikTok ครับสามารถไปติดตามผลงานตัดผมผลงานทำสีดัดผม ต่างๆได้ในช่องทางนั้น
อ่าแล้วแล้วก็
หรือว่าสนใจที่จะจองคิวเข้ามาใช้บริการก็ทางช่องทางนั้นได้เลยครับ
บอกเบอร์โทรนิดหนึ่งเผื่อเขาจะโทรมาเป็นว่าจองคิวนะบอกเบอร์โทรนิดหนึ่ง
เบอร์โทรร้านครับศูนย์ หก ห้า สอง สาม หก สี่ สี่ เก้า สาม
แล้วเห็นในอนาคตบอกว่าจะชวนภรรยามาทำเล็บทำเสริมสวยด้วยใช่ไหมที่ร้าน
ใช่ครับในปีหน้าก็จะมีมีแผนว่าอยากจะมีช่างเพิ่มอีกหนึ่งคนครับแล้วก็ มีร้านมีมุมทำเล็บให้แฟนอยู่ในร้านเป็นมุมเล็กๆที่ให้เขาเริ่มเรียนรู้แล้วก็ อยากให้เขาทำเป็นอาชีพในอนาคตด้วยครับ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะน้องไอซ์นะฮะนะครับที่ว่ามาให้เอ่อข้อคิดดีๆนะครับรวมทั้งให้ประสบการณ์นะฮะกับทางน้องๆเยาวชนรวมทั้งผู้ปกครองที่เขารับชมรับฟังอยู่ผมก็อยากจะขอฝากไว้ในช่วงท้ายนิดนึงนะครับนะฮะ
ครับ ยินดีครับ
คือศาลเยาวชนและครอบครัวนะจังหวัดตราดเนี่ยนะครับรวมทั้งศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอื่นเนี่ยนะครับนะฮะหากมีการกระทำความผิดของเด็กและเยาวชนขึ้นนะครับเราก็พยายามที่จะบำบัดแก้ไขเด็กและเยาวชนนะครับนะฮะให้กลับไปคืนสู่สังคมให้ดีที่สุดนะครับก็คือตามที่ทางน้องไอซ์เขาถ่ายทอดประสบการณ์ท่านผู้ ชมแล้วก็ผู้ฟังก็จะได้เห็นอยู่มุมมองหนึ่งว่าทางน้องไอซ์เขาก็สามารถที่จะกลับกลับตัวกลับใจได้นะครับรวมทั้งสามารถที่จะไปประกอบอาชีพนะครับแล้วก็มีรายได้ที่ดีพอสมควรนะครับนะฮะแต่ก็อยากจะฝากไว้นะครับนะฮะไม่อยากจะให้ทาง น้องๆหรือเด็กเยาวชนนะครับไปเกี่ยวข้องกับตัวยาเสพติดหรือสิ่งมึนเมาสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับท่านผู้ปกครองนะครับก็ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าเหตุการณ์ดังๆไม่ว่าน้องที่เขาพกอาวุธปืนเข้าไปในห้างสรรพสินค้านะฮะไอ้ตรงจุดเนี้ย ท่านผู้ปกครองก็ต้องระมัดระวังนะครับนะฮะเพราะว่าท่านมีส่วนนะครับท่านต้องรู้ว่า น้องๆหรือลูกของท่านเนี่ยนะครับมีอาวุธปืนหรือเปล่าถ้าท่านมาบอกว่าเอ่อไม่ทราบเลยแสดงว่าท่านก็อาจจะใช้ความระมัดระวังที่น้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันมีคดีหรือว่าลูกหรือเยาวชนท่านกระทำความผิดนะครับผู้ปกครองก็ต้องมาศาลด้วยนะครับมันเป็นเรื่องกฎหมายที่ว่าท่านต้องมาดูแลนะครับนะครับเพราะเราจะต้องแก้ไขบำบัดตัวเด็กเยาวชนรวมทั้งตัวผู้ปกครองนะครับก็จะต้องช่วยในการแก้ไขบำบัดด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคดีที่ขึ้นมาสู่สู่ศาลเราต้องเชิญผู้ปกครองเข้ามามารับฟังแล้วก็มาหาวิธีการแก้ไขหามาตรการที่จะเกิดขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ผมก็ใช้เวลามาพอสมควรจริงๆแล้วมีสิ่งที่จะนำเสนอในเรื่องกฎหมายอยู่ในหลายๆเรื่องนะครับก็คงจะต้องใช้โอกาสในครั้งหน้านะครับซึ่งมีโอกาสแล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะมาพูดคุยทางประสบการณ์ซึ่งผมมีเรื่องประสบการณ์ในเพราะว่าผมทำคดีทางด้านของศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยมาอยู่เป็นเวลาหลายปีถ้าอยู่ศาลเนี่ยนะครับน่าจะมากกว่ายี่สิบกว่าปีนะครับก็เดี๋ยวจะขอเอ่อจบในเรื่องของตรงนี้เท่านี้นะครับคุณอาทิตยามีอะไรไหมครับนะฮะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ กับรายการกฎหมายใกล้ตัวรอบรั้วศาลยุติธรรมนะคะ ในทุกวันพุธของสัปดาห์นะคะ เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ แล้วก็หากท่านใดนะคะ มีปัญหาข้อขัดข้องนะคะ ที่ต้องการให้ศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะ ช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษานะคะ ในข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับเด็กหรือเยาวชนนะคะ คดีครอบครัวหรือคดีคุ้มครองสวัสดิภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตราดนะคะ หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ค่ะ วันนี้พวกเราสามคนนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับนะขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ
เหนื่อยแค่ไหนบอกใจไม่ยอมแพ้ถึงท้อแท้ไม่เคยจะทอดใจ แรงที่เหลือมีเท่าใด บอกใจให้ไปให้ถึง ไม่ต้นทุนชีวิตจะมีน้อยแต่ไม่เคยคิดจะถอยจะก้าวไป ความสำเร็จอยู่ตรงไหน บอกใจให้เดินก้าวไปจนถึงเส้นทาง แม้เส้นทางมันยังห่างไกล บอกหัวใจยังไงจะไม่ไหวหวั่นทุ่มเทจนสุดกำลังไม่เคยคิดหนี เชื่อในสัจธรรมข้อหนึ่งว่าคน ทำดีมันต้องได้ดี เพื่อฝันที่มีหัวใจดวงนี้ ฉันจะเดินต่อไป จะไม่ยอมแพ้ แม้โชคชะตาพาชีวิตให้มาเจอโชคร้ายก็ยังคงเชื่อว่ามีจุดดีมากมาย ที่ยังรอฉันที่ตรงไฟฝัน จะไม่ยอมให้มันต้องพังต้องสูญเสียกับสิ่งที่เราสร้างลงมือทำแม่ฟ้าจะลิขิตมาอย่างนั้น แต่หัวใจที่ไม่ยอมของฉันจะทำฝันให้เป็นจริง